สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่อง ร้านค้าต้องรู้ก่อนสมัครใช้แอปถุงเงินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ข้อแรกที่ต้องรู้ก็คือเรื่องของโทรศัพท์มือถือ รุ่นใดที่สามารถรองรับแอปพลิเคชันถุงเงินได้คำตอบก็คือ ต้องเป็นสมาร์ทโฟนที่มีระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน 5.0 ขึ้นไป และสำหรับ iOS เวอร์ชัน 10.0 ขึ้นไปค่ะ ต่อมาเรื่องที่ 2 ค่ะ ที่ต้องรู้นะคะ ร้านค้าที่ผ่านเกณฑ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ต้องทำอย่างไรจึงจะสามารถรับสิทธิ์จากประชาชนได้ เป็นขั้นตอนที่เข้าร่วมโครงการหลังจากได้รับ SMS แจ้งจากโครงการคนละครึ่งนะคะ ขั้นตอนแรกก็ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันถุงเงินมาค่ะ ในกรณีที่ยังไม่เคยใช้งาน ส่วนใครที่เป็นร้านค้าถุงเงินเดิมอยู่แล้วค่ะ สามารถอัปเดตเวอร์ชันให้เป็น 3.0.7 ขึ้นไปได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่ 3 กดปุ่มคนละครึ่งได้เลย ขั้นตอนที่ 4 ให้กดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งค่ะ ส่วนขั้นตอนที่ 5 ปุ่มคนละครึ่งเป็นพื้นหลังสีฟ้านะคะ แล้วก็เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งสำเร็จนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เรื่องที่ 3 ที่ต้องรู้นะคะ วิธีการรับเงินจากสิทธิ์คนละครึ่งทำอย่างไร ขั้นตอนการรับเงินจากประชาชนที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกก็เข้าใช้งานแอปถุงเงิน ขั้นตอนที่ 2 ให้กดปุ่มคนละครึ่ง ขั้นตอนที่ 3 ระบุจำนวนเงินที่ต้องการรับจากขายสินค้าจากการขายสินค้านะคะ ขั้นตอนที่ 4 กดสร้าง QR เพื่อรับเงิน ขั้นตอนที่ 5 สร้าง QR แสดง QR ให้ลูกค้าสแกนจากแอปเป๋าตังนะคะ ของเราใช้แอปถุงเงินโชว์ QR ให้ลูกค้า ลูกค้าก็ใช้แอปเป๋าตังมาสแกน QR จากเรานั่นเองค่ะ ต่อมารอรับแจ้งเตือนเงินเข้าบนแอปถุงเงินค่ะ ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาที่หน้าจอนะคะ รับเงินสำเร็จโปรดตรวจสอบรายการเงินเข้าบนแอปถุงเงิน ก็สามารถไปตรวจสอบได้นั่นเอง นี่คือเรื่องที่ต้องรู้เรื่องที่ 3 ค่ะ ต่อไปเรื่องที่ 4 ร้านถุงเงินสามารถรับเงินสิทธิ์ได้ในเวลากี่โมง ร้านค้าถุงเงินคนละครึ่งสามารถรับเงินจากสิทธิ์คนละครึ่งได้ในช่วงเวลา 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มของทุกวัน จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ค่ะ เป็นวันสุดท้ายของโครงการนะคะ เรื่องที่ 5 ที่ต้องรู้ค่ะ ร้านค้าถุงเงินสามารถนำ QR ที่สร้างจากแอปถุงเงิน มาปริ้นติดไว้ที่หน้าร้านเพื่อรอรับเงินจากโครงการคนละครึ่งได้หรือไม่ คำตอบคือไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่สามารถทำได้เนื่องจาก QR รับเงินของร้านค้ามีอายุการใช้งานเพียงแค่ 3 นาทีณปัจจุบันนี้นะคะ ร้านค้าต้องสร้างรายการรับเงินจากสิทธิ์คนละครึ่ง 1 ครั้งต่อ 1 รายการ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะซื้อเท่าไหร่ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก็สร้างต่อครั้งนะคะในการรับเงินนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เรื่องที่ 6 ที่ต้องรู้ก็คือร้านค้าได้รับเงินจากโครงการคนละครึ่งอย่างไร รับโอนเงินเข้าบัญชีร้านค้าที่ผูกกับแอปถุงเงินแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือเงินส่วน G-Wallet นะคะ เงิน G-Wallet คือเงินของที่ลูกค้าซื้อนั่นเองค่ะ ก็จะได้ในวันถัดไป ส่วนใน 1 วันได้ใน 1 วันนะคะ เดี๋ยวเรื่องนี้จะอธิบายอีกครั้งในคลิปต่อๆไปนะ อันนี้ให้รู้ภาพรวมไว้ก่อนนะคะ ส่วนที่ 2 เงินส่วนสิทธิ์คนละครึ่งจากรัฐวันทำการถัดไปค่ะ ก็จะได้ 2 ส่วนนะคะ ต่อมาค่ะ สุดท้ายสามารถตรวจสอบรายการรับเงินได้อย่างไร วิธีการตรวจสอบก็ง่ายอยู่ในแอปถุงเงินนั่นแหละค่ะ ปุ่มรายการวันนี้ ส่วนวิธีที่ 2 สามารถทำได้ 2 วิธีนะ วิธีแรกคือกดปุ่มรายการวันนี้ วิธีที่ 2 คือกดปุ่มรายการย้อนหลังค่ะ ซึ่งดูได้ง่ายมากจากแอปถุงเงินนั่นเองนะคะ ให้รู้ภาพรวมคร่าวๆแบบนี้เอาไว้ก่อน ถ้าหากว่าเข้ามาที่ช่องแล้วก็กดดูที่ playlist ของช่องค่ะ แล้วเลือกที่คนละครึ่งสำหรับร้านค้านะคะ แล้วก็ไล่ดูทีละคลิปได้เลยค่ะ จะได้เข้าใจทีละขั้นตอนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ